นะ
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุริศรีอุ้มขำกับรายการ
เวลาฉีดลงดินอะที่ที่ที่ผมบอกนะพี่อ้วนนะตัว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 เนี้ย
เจซีฟินิกการเกษตรออนทัวร์นะครับ ตอนนี้มีต้นหนึ่งที่โดนหนอนเจาะต้นไปนะครับ
เนี่ยมันฝาฝาเนี้ยมันมันมันห้าสิบซีซี
ก็เลย จะมาลองหลุมปลูกใหม่นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าลองหลุมปลูกใหม่เราก็จะ
เนี่ยพี่อ้วนพี่อ้วนอย่างนี้พี่อ้วน
ขุดหลุมเตรียมเตรียมดินตรงนี้ก่อนนะครับ
เนี่ย
แล้วก็ใช้
ก็มีขีดอยู่เห็นไหม
เนี่ยมันมันมีขีดขีดอยู่เนี่ยนะ
กระสอบเขียว
มีขีดอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่บอกเนี่ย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 
ให้ต่ำกว่านี้หน่อยนึง
เนี่ยอันอันอันเนี้ยคือห้าสิบซีซี
ใช้กระสอบเขียวมาลองหลุมแล้วก็ใช้หิ้ว
นะ
ฆ่าเชื้อนะครับ
เราให้ต่ำลงมาหน่อยนึงไม่ต้องเต็มดีก็คือสี่สิบดีสี่สิบต่อต่อ
ถ้าเราเอากระสอบเขียวเนี่ยลองหลุม
ครึ่งนึงนะ
คือว่าตรงตัวเนี้ย
ไว้ก่อนเนี่ยประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบ
ฉีด
วันเนี่ยจะแจ๋วเลยครับ
อ่าฉีดลงดินแต่เวลาฉีดไป
อัตราส่วนก็หนึ่งขีดต่อสองขีด
เอาเอายี่สิบซีซีเหมือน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 เดิมเอาครึ่งครึ่งฝาเนี่ย
อ๋อแต่เวลาผสมไม่นี่ให้มากหน่อย
ถ้าเราใจเย็นๆเตรียมหลุมไว้ก่อนเนี่ยเวลาปลูกก็จะไปเร็วครับ
ถ้าผสมไอ้นั่นอันเนี้ยกับผสมไอ้เนี้ยที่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 ผมให้ทำไอ้รอบโคนที่เจาะๆเงี้ย ยี่สี่สิบเลย เข้าใจป่ะอ่าอย่างนี้นะอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเอาพี่ยนมาเอาเอาเอาใส่มา
มันก็สองตัง
เอาสองกำมือเลย สองกำมือก่อน
ส่งกำเขากับดินเดิมเลยครับเขากับดินเดิม
นั่นแหละอ่ะเราลงไป
หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้า
หมดเลยสองสองกำมือเลยนั่นแหละประมาณนั้นแหละ นี่นะอ่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาเอาดินเดิมใส่ไปก่อน นี่ครับ นี่นะ นี่แหละ
เนี่ยเคล้ากันเลยครับ
เอาเขาไว้ในนี้แหละอ้วน
อ่า
เนี่ยนะ
แต่ไม่ใช่ลองปุ๊บเราปลูกเลยไม่ได้มันเข้มมันเข้มข้นเหมือนกันครับมันต้องเคล้าให้มันเชื้อมันเดินก่อน
เอาเนี่ยชุดชุดชุดเนี่ยนะพี่อ้วนปลูกได้เลยเดี๋ยวสักอาอาทิตย์นึงพอไหมจ๊ะ หรือต้องต้องสองสักสองอาทิตย์
ขอขอสัก ขอสักสองอาทิตย์
ยี่สิบวัน
สักสองอาทิตย์แล้วกันเดี๋ยวผมจะ
อ่า
ยี่สิบถึงถึงสามอาทิตย์อ่ะ
เอาต้น แล้วผมจะเอาต้นมาปลูกโอเคไหมพี่อ้วนอย่างอย่างอย่างนี้นะ
อ่าช่วงช่วงนั้นก็แต่ต้นถ้าอนุบาลได้ก่อนก็ดีนะครับ
อย่างนี้นะ นะครับ
ถ้าเอามาจาก เอามาจากปะรำเลยมันร้อน
ไม่เดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวผมจะไปเอาไอเดี๋ยวเผื่อวันอาทิตย์เดี๋ยวผมไปไปเอา
อ่า ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ประมาณนี้นะ
เนี่ยเราก็หิ้วเนี่ยหิ้วหิ้วใส่ด้วยเลยก็ได้ครับหิ้วหิ้วใส่ด้วยเลย
ผสมผสมได้ว่างั้นเถอะ
อ่าอ๋อมันไม่ได้มีน้ำผสมเนาะอ่าต้องเอาน้ำสักสี่สิบต่อน้ำยี่สิบลิตร
อย่างเงี้ยนะพี่พี่วันอย่างนี้นะ
อ่า
ว่าอย่างเงี้ย ให้หมักให้หมักไว้นี่เลยแล้วเดี๋ยวเวลาตอนตอนที่เรามาเนี่ยอีกทีนึงอ่ะ เราขุดขึ้นมาก็เหมือนเดิมก็เอาแค่พอเสมอปากแล้วก็กบกบนี่กบกบกบลงไป
ต้องต้องสูงหน่อยดีกว่าเพราะนี่นิ่มมากเอาสูงขึ้นมาเท่านี้
ใช่ถูกถูกถูกครับ
อ่า
ใช่ใช่
สูงเผื่อไว้สักนิ้วนิ้วสองนิ้วกันกันมันยุบลง
เวลาที่เราปลูกก็เหมือนผมบอกอะให้ ให้ให้ต้นมันอะคือว่ามันมันลงมันลงไปแล้วให้ให้ให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนึง ก็กบกบขึ้นมา ยุบไปหน่อยประมาณเนี้ยนะ แล้วเนี้ยพี่วันนะทางนู้นไปใส่เดือใส่ทางนู้นเนอะ สักกำกำมือหนึ่ง
เดี๋ยวสักสิบวันมาสังเกตมันจะเขียวๆเต็มหลุมเลยครับเชื้อมเดิมมันจะเขียวเลย กับอันนี้ต้นที่เรามากระตุ้นรากเขาหน่อย
ไอ้ตัวเนี้ยก็คือชุดชุดชุดอย่างเงี้ยคือเอาใส่สี่สิบซีซีนะ โรยเลย ตอนแรกผมก็โรยทั้งสองตั้งเกือบเกือบเกือบสองกำมือนะต้นเนี้ย
อืม อ่าเยอะได้ไม่เป็นไรเพราะเขียวมันไม่ได้เข้มครับ
เขียวไม่เป็นไรโอเคเนี่ย
มันเน้นเน้นเรื่องปรับโครงสร้างกระตุ้นราก
อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ในวิโอยก็ นี่หน่อยแล้วกันนะ เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
ประมาณอย่างเงี้ย
ของโน้นเขียวก็จะเป็นพระเอกทางด้านการเรื่องปรับปรุงดินโครงสร้างดินแปลงไหนที่ต้นไม่ค่อยเดินเนี่ยถ้าเราเช็คละเช็คปุ๋ยเช็คอะไรแล้วแล้วดินไม่ดีเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้ในการปรับเรื่องโครงสร้างดินได้
อย่างเงี้ย นี่นะ ต้นต้นต้นอื่นด้วยต้นต้นเล็กๆอ่ะ
นะครับลองหลุมปลูกใหม่หรือต้นที่เป็นโรคดินที่เหนียวจัดๆก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ
ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะ